สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ นะครับ แล้วก็ ทาง YouTube ซี บี ซี Thai Channel ครับ กับผมมิสเตอร์บอยหรือว่าบอยไอยรานะครับ วันนี้เรา มาพูดมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราห่างหายกันไปนานพอสมควร ส่วนใครที่ติดตามผมทางทางเพจอยู่นะครับ แล้วก็ติดตามดูการทำงานของผม อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง YouTube อาจจะหายไปบ้าง นะครับไปนานพอสมควร แต่ว่าที่หายไปนั้นก็คือไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมมานะครับแล้วก็วันนี้เองก็จะนำเรื่องราว กิจกรรมดีๆมาบอกแฟนคลับสายบุญทุกๆท่านนะครับ ที่หายไปนั้นผมไปทำอะไรบ้างแล้วก็ ถุงยังชีพนะครับเราไป ทำบุญกันมา จากการทำงานแล้วก็รายได้จากช่อง YouTube นะครับเราก็ไป ซื้อของทำถุงยังชีพไปแจก ผู้สูงอายุผู้ป่วยแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงรวมทั้งผู้พิการด้วยนะครับมีถุงยังชีพ หนึ่งถุง แล้วก็มีเงินสดอีกห้าร้อยบาทแล้วก็เราก็ทำช่วงโควิดสองปีที่ผ่านมาเราก็ทำ ทำโรงทานนะครับทำข้าวกล่องแจก ก็เยอะ นะครับหมดไปหลายแสนบาทแต่ก็วันนี้มีเวลาว่างก็เลยอยากจะนำมาเล่าสู่ เพื่อนๆในช่อง YouTube ให้ฟังว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับที่อยู่ด้านหน้าผมนี้นะครับเป็นถุงยางชีพ ที่เราทำแจกกัน นะครับผมให้ดูนะครับเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็ที่เราทำอยู่เนี่ยเราก็เตรียมจะไปแจกอีกเหมือนกันนะครับก็เลยเอามาถือโอกาสที่จะมามาลง YouTube ให้ให้เพื่อนๆฟังด้วยหนึ่งถุงยางชีพหนักมากนะครับ อันนี้มีอะไรบ้างอยู่ในถุงยางชีพนะครับแล้วก็มีอะไรที่เราจะเอาไปบ้างนะครับอย่างแรกเลยแน่นอนครับนะ ก็คือ ข้าวสาร นะครับมีข้าวสารขนาดห้ากิโล นะครับอ่าแล้วก็มีน้ำตาลทราย นะครับหนึ่งกิโล ขาดไม่ได้ครับทุกบ้านต้องกินก็คือผงชูรส นะครับนะอันนี้เราปฏิเสธไม่ออก นะครับแล้วก็ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มาม่านะครับอันนี้คือง่ายที่สุด นะครับแล้วก็มี ปลากระป๋อง นะครับมีปลากระป๋อง ก็คือก็ก็จะง่ายขึ้นหุงข้าวเพื่อกินกินทำกินได้เลยนะครับอันนี้ไม่ต้องยุ่งยากนะครับมีปลากระป๋อง แล้วก็แน่นอนครับทุกบ้านก็กินนะครับกินมากกินน้อยอีกทีหนึ่งก็ <coughs> อันนี้น้ำปลา นะครับนะมีน้ำปลาแล้วก็มีผงชูรสแถมไปด้วยอ่าดีครับ แล้วก็ มีน้ำมันพืช นะครับหนึ่งขวด แล้วก็มีไข่สองแผงนะอ่า เสร็จแล้วก็มีอันนี้ก็กินเหมือนกันนะครับผมเข้าใจว่าทุกบ้านก็คงกินแหละนะรสดีอีกหนึ่งห่อ นะครับมีหัวไชโป๊หวาน นะครับแบบแว่น อันนี้ผัดใส่ไข่ได้เพราะว่าเรามีไข่ให้อยู่แล้วสองแผงนะครับอันนี้อันนี้ก็คือสองห่อนะครับ นะแล้วก็มีหัวไชโป๊หวานแบบสับละเอียดก็มี นะครับอันนี้ก็คือที่เราทำลงทานกันนะครับเสร็จแล้วก็มีน้ำดื่ม นะครับน้ำดื่ม อ่า อ่าอันนี้ก็ให้ไปด้วย เสร็จแล้วก็มีแพ็คใหญ่ นะครับอันนี้เป็น เป็นผ้าอ้อมผู้ใหญ่ นะครับอันนี้เป็นผ้าอ้อมผู้ใหญ่ที่ เอา เราได้รับแจ้งมาว่ามีผู้ป่วยติดเตียง แล้วเราก็ จะไปช่วย นะครับเราก็จะไปมอบมอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ก็ซื้อมาก็ถือว่าโอเคนะอย่างดีเลย นะครับใช้ได้ทั้งทั้งทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง นะครับราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันสามร้อยสามสิบเก้าบาทก็ เราตั้งใจทำบุญครับไม่ได้ไปสนใจเรื่องราคา นะครับก็ใช้ได้นานผมว่าใช้ได้นานอยู่นะ อ่าก็น่าจะจะเป็นสิ่งที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงได้นะครับสำหรับเคสนี้ ส่วนเคสอื่นๆนะครับที่ที่เราช่วยนอกเหนือจากถุงยางชีพที่ผมผมเกริ่นไปผมให้ดูนะครับก็คือ เราก็ยังมีเงินสดอีกคนละห้าร้อยบาท นะ อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมของของช่อง ซี บี ซี Thai Channel ของผมเองเลย นะครับก็คือคุณบอยไอยราหรือว่ามิสเตอร์บอยนะที่ทำช่อง YouTube มาแล้วก็เกิดเกิดรายได้จากช่อง YouTube ก็เลยอยากจะ บอกเล่าเก้าสิบอยากจะเอาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้เพื่อนพ้องน้องพี่ฟัง ส่วนใคร อยากจะร่วมทำบุญด้วยก็เรียนเชิญนะครับนะ ผมผมไม่ต้องการเป็นเงินนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อของพวกนี้มามาร่วมบริจาคกับผมได้เลยนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับผมจะลงเอาไว้ข้างล่างก็ทักเข้ามาได้เลย นะครับส่วนถ้าเราจะเข้าไปดูในเพจก็จะมีเพจสุรินทร์ดีๆก็ลองเข้าไปติดตามในเพจสุรินทร์ดีๆดูนะครับ กิจกรรมทางสังคมก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ทางเพจสุรินทร์ดีๆนะครับแล้วก็ทาง ซี บี ซี Thai Channel เราได้ทำมาตลอดระยะเวลาปีนี้เป็นปีที่สิบเก้านะครับเราก็ยังคงทำต่อไปเริ่มเข้าสู่ปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นปีที่ยี่สิบ ที่เราทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ <coughs> เราก็ยังคงทำกันต่อเนื่องนะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็ทำมาแต่ก็จะมีเพื่อนพ้องน้องพี่เข้ามามาร่วมด้วย นะครับก็ไปด้วยกันเอาเป็นว่า เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นผมก็เข้าใจว่าในสถานการณ์แบบนี้ในสถานการณ์ที่ยังการมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับถ้าเราพอจะช่วยเหลืออะไรกันได้ นะครับก็ยินดีนะครับส่วนหรือว่าใครที่ต้องการความช่วยเหลือ อะไร หรือขาดตกบกพร่องตรงไหนพอที่ ซี บี ซี Thai Channel เราจะช่วยเหลือได้ก็ยินดีเช่นเดียวกันนะครับก็ทักเข้ามา ในข้อความข้างล่างนี้แหละนะเราก็มาพูดมาคุยกันมาสนทนากันครับเพราะว่ามาช่วงหลังๆนี้ผมไม่ค่อยได้ออกพื้นที่ไปถ่ายทำรายการสักเท่าไหร่ นะแล้วไม่ไม่ได้ไปพูดไปคุยไปติดไปไปติดตามสักเท่าไหร่ ก็ออกทำกิจกรรมมอบมอบถุงยังชีพแล้วก็ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเด็ก นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้พิการ หรือว่าผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ที่ร้องขอกันเข้ามา ในในพื้นที่ที่ผมรู้จักแล้วก็ผ่านบุคคลที่ผมรู้จักอันนี้เราก็ยินดีช่วยเหลือนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ท่านใดที่ดู YouTube จนจบแน่นอนครับ YouTube ก็ต้องมีโฆษณา เงินค่าโฆษณาที่ผมได้จาก YouTube แต่ละเดือนนะครับผมก็จะมาแบ่งสรรปันส่วนจัดสรรปันส่วนแบบนี้ นะครับเราลงไปช่วยสังคม ก็เอาเงินรายได้จากตรงตรงช่องทาง YouTube นี่แหละฉะนั้นใคร นะครับที่ดู YouTube จนจบแล้วไม่กดข้ามโฆษณาไปก็เท่ากับว่าท่านก็สนับสนุนแล้วแค่ท่านดูผมแล้วก็ดูโฆษณาโดยที่ไม่กดข้ามโฆษณาไปผมก็มีรายได้เพื่อที่จะเอามาทำงานเพื่อสังคมแบบนี้อีกนะครับฝากติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สิ่งที่ดีๆที่คุณเห็นกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์ออกไปให้โลกได้รู้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้ามีคลิปใหม่ๆเข้ามานะคุณก็จะได้เห็นกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามทั้งทั้งหลายช่องทางที่เราสามารถสื่อสารกันได้ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ตามทีนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดระยะเวลา ที่ผมทำช่อง YouTube ขึ้นมา อาจจะขาดตกบกพร่อง อาจจะห่างหายไปบ้าง แต่แน่นอนครับก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุด นะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาลงพื้นที่สักเท่าไหร่มาพักหลังๆนะครับ เพราะว่างานโดยส่วนตัวก็เยอะ แต่ช่อง YouTube ก็ไม่ได้ขาดหายหรอกครับ จะพยายามนำเสนอไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณครับ